เราจะให้ใช้ไฟฟรี นะครับ เป็นใช้ฟรีในส่วนเกิน จากเดือนกุมภา แต่ต้องไม่เกิน แปดร้อย ยูนิต ผู้ใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยที่เป็นครัวเรือนเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ ล้านครัวเรือนนะครับ ซึ่งใน ยี่สิบ ล้านครัวเรือนเนี่ยจะเป็นกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้า ที่เรียกว่าเป็นประเภท หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าที่ติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้า แอมป์ นะครับ แล้วก็ มีการใช้ไฟฟ้าเนี่ย ไม่เกินกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือน นะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ใช้ไฟฟ้าในปริมาณที่น้อย ไม่ได้ปริมาณที่มากนะครับ กลุ่มนี้แต่เดิม มาตรการล่าสุดก็คือเราให้ใช้ไฟฟ้าฟรีเพิ่มขึ้น จาก ห้าสิบ หน่วยเนี่ยเป็น เก้าสิบ หน่วย แต่ในที่ประชุมวันนี้นะครับได้มีการหารือกัน เพื่อแบ่งเบาภาระพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้ ก็จะได้มีการเสนอปรับการใช้ไฟฟ้าฟรีเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย นะครับ จาก เก้าสิบ หน่วยเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม ซึ่งตรงนี้ก็จะมี ประมาณ สิบ ล้านรายนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มของ ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ทีนี้ในกลุ่มครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าแบบปกติทั่วไป หมายความว่าใช้เกินกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย ที่ได้เคยใช้ไฟฟ้าไว้เดิม โดยจะยึดเอาเดือนกุมภาเป็นตัวตั้ง หมายความว่า ในเดือนกุมภาพี่น้องประชาชนกลุ่ม นี้นั้นคือกลุ่มครัวเรือนที่เป็นประเภท หนึ่งจุดสอง เนี่ย ใช้ไฟฟ้าไว้เดิมกี่ยูนิต จะใช้ฐานที่ยูนิตนะครับ เพราะถ้าใช้เป็นบาทแล้วจะค่อนข้างสับสน เนื่องจากว่า เรามีก็เรียกอัตราก้าวหน้าเวลาคิดค่าไฟฟ้า เดิมเดือนกุมภาใช้ไว้กี่ยูนิต และเมื่อ อยู่ stay home แล้ว เดือนมีนา มีการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นกี่ยูนิต ในส่วนที่เพิ่มขึ้นกี่ยูนิตเนี่ยนะครับ เราจะมีมาตรการดังต่อไปนี้ หากว่ากลุ่มนี้เคยใช้ไฟฟ้าเดือนกุมภาไว้กี่ยูนิตก็ตาม แล้วเดือนมีนาใช้เพิ่มขึ้น แต่ไม่เกิน แปดร้อย ยูนิต นะครับ ยกตัวอย่างให้ชัด เช่น เดือนกุมภาใช้อยู่ สามร้อย ยูนิต พออยู่บ้าน ใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดร้อย ยูนิต นะครับ ส่วนขึ้นมานั้นจาก สามร้อย ยูนิต เป็น เจ็ดร้อย ยูนิต ก็คือ สี่ร้อย ยูนิต เจ็ดร้อย ยูนิตนี้ยังไม่เกิน แปดร้อย ยูนิต ส่วนต่างอีก สี่ร้อย ยูนิตนี้ เราจะให้ใช้ไฟฟรี นะครับ เป็นใช้ฟรีในส่วนเกิน จากเดือนกุมภา แต่ต้องไม่เกิน แปดร้อย ยูนิต จะให้ใช้ไฟฟรี เป็นการ ใช้ไฟรวมไม่เกิน แปดร้อย ยูนิต ของเดิมเท่าไหร่ก็เท่านั้น เช่นเมื่อกี้ของเดิม สามร้อย ถูกไหมครับ ก็แปลว่าเขาต้องใช้ไม่เกิน แปดร้อย นะ เท่าไหร่ก็เท่านั้น ส่วนเกินกว่า สามร้อย ในเดือนกุมภาที่ใช้ไปแล้วนั้น เราจะสนับสนุนการใช้ไฟฟ้าส่วนนี้เพื่อลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ ให้ใช้ไฟฟ้าฟรีในส่วนที่ผู้ใช้ไม่เกิน แปดร้อย ยูนิต แต่ในกรณีที่ครัวเรือนอีกประเภทหนึ่งที่ใช้ไฟฟ้าเกินกว่า แปดร้อย ยูนิต หมายความของเดิมใช้ไว้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่เมื่อมาใช้เดือนมีนาแล้วเกินกว่า แปดร้อย ยูนิต ผมยกตัวอย่าง ของเดิมเคยใช้ไว้ยกตัวอย่าง ห้าร้อย ยูนิต ในเดือนกุมภา แล้วพอเดือนมีนาใช้ไป หนึ่งพัน ยูนิต แปลว่าเกิน แปดร้อย ถูกไหมครับ เมื่อเป็นกรณีอย่างนี้ ครัวเรือนใดก็ตามที่ใช้ไฟเกินกว่า แปดร้อย ยูนิต ส่วนต่างจากที่ใช้เดิมเมื่อเดือนกุมภา เราจะลดค่าไฟให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือแปลว่าลดจำนวนยูนิตที่ใช้ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อสักครู่เดือนกุมภาใช้อยู่สมมติว่า ห้าร้อย ยูนิต พอมาเดือนมีนาใช้เป็น หนึ่งพัน ยูนิต แปลว่าเกิน แปดร้อย ถูกไหมครับ หนึ่งพัน ยูนิตนั้นก็คือใช้เกินจากเดือนกุมภาไป ห้าร้อย ยูนิต ในส่วน ห้าร้อย ยูนิตนี้เราจะลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเชิงยูนิตนะครับ ก็จะลดไป สองร้อยห้าสิบ ยูนิต โดยเอาส่วน สองร้อยห้าสิบ ยูนิตนี้นั้นไปบวกกับ ห้าร้อย ยูนิตเดิมที่ใช้เมื่อเดือนกุมภา ก็จะเป็นเอาทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ ยูนิต มาคิดค่าไฟ คำว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือลดจำนวนยูนิตที่ใช้นะครับ อันต่างไปจากเดือนกุมภานะ แล้วเมื่อเกินกว่า แปดร้อย หน่วยก็จะลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่สามคือใช้ไฟเกินกว่า สามพัน หน่วย ความหมายเดียวกันครับ จะใช้เดิมอยู่เดือนกุมภาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เช่นเดือนกุมภาใช้อยู่ หนึ่งพันสองร้อย หน่วย แต่ปรากฏว่าเดือนมีนาใช้ทะลุมา สามพันสองร้อย หน่วย แปลว่าใช้เกินไป สองพัน หน่วย ในกรณีอย่างนี้ ในส่วนที่เกินจาก หนึ่งพันสองร้อย หน่วย ก็คือเกินมา สองพัน หน่วย แล้วก็เกินกว่า สามพัน นะครับ เมื่อกี้เรามี แปดร้อย นะครับ ถ้าต่ำกว่า แปดร้อย ก็ให้ฟรี เกินกว่า แปดร้อย ขึ้นมาลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราไปแคปข้างบนครับ ว่าถ้าใช้ไฟมากเกินกว่า สามพัน เราจะลดให้เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่า เดิมใช้อยู่ หนึ่งพันสองร้อย พอเดือนมีนาใช้อยู่ สามพันสองร้อย หน่วย ส่วนต่าง สองพัน หน่วย ตรงนี้ลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าเอามาคิดค่าไฟ ตรงนี้แค่ หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวนะ หนึ่งพันสี่ร้อย หน่วยจาก สองพัน หน่วยที่ตัวเองใช้เกิน เอา หนึ่งพันสี่ร้อย หน่วยมาบวกกับ หนึ่งพันสองร้อย หน่วยเดิม ก็เป็น สองพันหกร้อย หน่วย คือโครงสร้างของเดือนมีนาคม เมษาและพฤษภา นั่นหมายความว่ากรณีปัญหาที่เกิดขึ้น ที่เป็นข่าวส่วนใหญ่จะเป็นบิลของเดือนมีนากับเมษาบางส่วนนะครับ งั้นบิลที่ออกมาแล้วทั้งหมดนั้นเนี่ย ก็จะนำมาคิด ในมาตรการเหล่านี้ แล้ว ใช้วิธีการไปหักค่าไฟนะครับ เพราะไม่งั้นการคืนค่าไฟจะยุ่งยากมากนะฮะ ก็จะเห็นการคืนของ เงินเดือนมีนาคมกับเมษายนนะครับ ที่จะคืนค่าไฟให้ บิลเดือนพฤษภาออกไปเนี่ยมันจะมีช่องส่วนลดเอง นะ แล้วส่วนลดนั้นก็หักให้ เพื่อให้กระบวนการมันไม่วุ่นวายยุ่งยากนะครับ หมายความว่าก็จ่ายปกติไป แล้วก็จะเห็นว่าเวลาเราบิลค่าไฟเราจะมีช่องส่วนลด นะครับ ส่วนลดตรงนั้นเนี่ยก็จะเอาสิ่งที่เก็บ เกินอันเกิดการคำนวณโดยมาตรการนี้ไปหักให้